ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ทัพฟ้ารบบนดินเปิดภาพหาดูยาก คอมมานโดยึดหน้าปราสาท ล่าสุดทอเผย F สิบหก ชอบทิ้งไข่ใส่ผู้รุกราน รัวดังสายฟ้าแลบจากที่มีการประชุมสภากลาโหมผู้บัญชาการเหล่าทัพในการปฏิบัติภารกิจคลี่คลายสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชาสำเร็จเรียบร้อยในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ ปัจจุบันอยู่ภายใต้การควบคุมสถานการณ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งนี้ที่ประชุมสภากลาโหมสรุปต้องดำเนินการต่อไปดังนี้ หนึ่ง คงกำลังไว้อย่างน้อย หนึ่ง ปีจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายจริงๆ แต่แนวชายแดนยาว เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร จะยังคงกำลังทั้งหมดคงไม่ได้ ดังนั้นพื้นที่ไหนถ้าต้องคงกำลังก็ต้องคงไว้ สอง บางพื้นที่ทำรั้วอิเล็กทรอนิกส์ มีกล้อง ซี ซี ที วี สาม บางพื้นที่ทำรั้วถาวร สี่ บางพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่ห่วงห้ามให้ทหารผ่านศึกเข้าไปทำกิน เพราะทหารผ่านศึกยังมีจิตวิญญาณความเป็นทหารในการช่วยดูแลพื้นที่ และ ห้า อาจทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว ทั้งนี้ได้แจ้งกับรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีแล้ว เนื่องจากต้องของงบประมาณ ขณะที่เมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กองทัพอากาศไทยได้มีการเผยแพร่ภาพพร้อมกับข้อความถึงภารกิจสำคัญและน่าสนใจว่า ประดับยศในสนามรบคือความหมายของความทุ่มเทเพื่อชาติไทยผู้บังคับการกรมปฏิบัติการพิเศษหน่วยบัญชาการอากาศโยธินได้มีการตรวจเยี่ยมและประกอบพิธีประดับเครื่องหมายยศให้แก่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนไทยและกัมพูชาซึ่งได้รับการเลื่อนยศสูงขึ้นอันเป็นการยกย่องความมุ่งมั่นและการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งท่ามกลางภารกิจราชการสนามหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองทัพอากาศยังคงยืนหยัดปฏิบัติภารกิจด้วยความเสียสละความพร้อมและความรับผิดชอบเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน ต่อมากองทัพอากาศไทยค่ะยังมีการระบุอีกว่ากองทัพอากาศยืนยันการปฏิบัติภารกิจทุกขั้นตอนต้องยึดถือหลักกฎหมายสากลความรับผิดชอบและความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อรักษาสันติภาพเสถียรภาพและความมั่นคงของภูมิภาคอย่างยั่งยืนกองทัพอากาศมีการชี้แจงสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องและโปร่งใสต่อแนวทางการปฏิบัติการของกองทัพอากาศแสดงขีดความสามารถความเป็นมืออาชีพและมาตรฐานการปฏิบัติงานของกองทัพไทยตลอดจนการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตฝ่ายทหารและภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยในเวทีนานาชาติล่าสุดวันนี้ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในเพจกองทัพอากาศไทยได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับมีการระบุว่า F สิบหก Lightning สายฟ้า ฟ้าแลบ ฟ้าผ่า ที่ชอบทิ้งไข่ใส่ผู้รุกราน Causing Lightning นามเรียกขานสายฟ้าไม่ได้มาเพราะโชคช่วย เห็นเครื่องก่อนได้ยินเสียง รู้ตัวอีกทีก็หายไปแล้ว เสียงดังไปหน่อยต้องขออภัย เพราะที่นี่คือพลังของอธิปไตยเหนือน่านฟ้าไทย
ต้อนรับปีใหม่ด้วยของขวัญที่ใส่ใจ New Year Gift Set Gift Set จาก TSUYOI จัดมาอย่างสวยงามในกล่องของขวัญสุดพรีเมียม พร้อมมอบให้คนพิเศษได้ทันที มีหลากหลายเซตตอบโจทย์ของทุกท่าน พิเศษ รับเจลล้างหน้า TSUYOI Hydrating Gentle Cleansing Gel อ่อนโยนสุดๆ สารสกัดจากธรรมชาติ เติมเต็มการดูแลผิวในทุกวัน ให้ผิวสะอาด สดชื่น หมดเขต สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า